ยี่สิบเก้า หุ้นใกล้จ่ายปันผล เดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ สวัสดีครับทุกคน พบกับผมแมลงเม่าสีเขียวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แมลงเม่าสีเขียวก็ได้มีข่าวสารดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับหุ้นที่กำลังจะจ่ายปันผลในเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้วางแผนในการเข้าซื้อขายให้ถูกจังหวะถูกเวลาครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมลงเม่าสีเขียวได้ไปสรรหาข่าวสารที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมาฝากกันในคลิปต่อไปครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ในเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้ เม่าได้ไปสรรหาหุ้นที่กำลังจะจ่ายปันผลได้ถึง ยี่สิบเก้า หุ้นเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นเม่าสีเขียวก็ได้มาจัดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูง่ายขึ้นครับ โดยเม่าได้คัดเอาหุ้นที่มีอัตราการจ่ายปันผลตั้งแต่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมาแจกแจงเป็นรายละเอียดกำหนดวันขึ้นเครื่องหมาย XD และกำหนดวันจ่ายปันผล เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปครับ เมื่อจัดลำดับแล้วก็จะเห็นว่ามีหุ้นอยู่ สิบเก้า หุ้นนะครับที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ไปดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง พี ดี จี หรือบริษัทพอร์ตดิจิจำกัดมหาชน กลุ่มอุตสาหกรรม สินค้าอุตสาหกรรม จ่ายเงินปันผลอยู่ที่ แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง บาท หุ้นตัวต่อมา เอส เอ ที หรือบริษัทสมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หมวดธุรกิจยานยนต์ กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรม จ่ายเงินปันผลอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด บาท หุ้นตัวต่อมา Tasco หรือบริษัท ทิปโก้ แอสฟัน จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจวัสดุก่อสร้าง กลุ่มอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง เงินปันผล เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมา พี ที เป็นบริษัทพรีเมียร์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เงินปันผลอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา พี เอ พี บริษัท แปซิฟิกไพน์ จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจเหล็ก กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรม เงินปันผลอยู่ที่ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา เอส เอ็น ซี บริษัท เอส เอ็น ซี Former จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจวัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรม เงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา พี เอ็ม หรือบริษัท พรีเมียร์ มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจวัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา พี เอช โอ แอล หรือบริษัทผลธัญญะจำกัดมหาชน กลุ่มอุตสาหกรรมบริการ เงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา พี ที ที อี พี หรือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากร เงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา ที เอช เอ เอ็น ไอ หรือบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชน หมวดธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ กลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจการเงิน ปันผลอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหุ้น ตัวต่อมา พี ที ที หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากร เงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุ จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมา เอ ไอ หรือบริษัท เอเชีย อินซูเลเตอร์ จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากร เงินปันผลอยู่ที่ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น ตัวต่อมาครับ ราช หรือบริษัทราชกรุ๊ป จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากร เงินปันผลอยู่ที่ สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อหุ้น ตัวต่อมาครับ ซี เอส ซี หรือบริษัทฝาจีบจำกัดมหาชน หมวดธุรกิจบรรจุภัณฑ์ กลุ่มอุตสาหกรรม สินค้าอุตสาหกรรม เงินปันผลอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมาครับ ทิปโก้ หรือบริษัททิปโก้จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มอุตสาหกรรม เกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร เงินปันผลอยู่ที่ สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมา เอส พี วี ไอ หรือบริษัท เอส พี วี ไอ จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี อัตราเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมา เอส ที ซี หรือบริษัท เอส ที ซี Product จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง อัตราเงินจ่ายปันผลอยู่ที่ สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด บาทต่อหุ้น หุ้นตัวต่อมาครับ บี ซี พี หรือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากร อัตราเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้น ตัวสุดท้ายครับ บี เอช หรือบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชน หมวดธุรกิจการแพทย์ กลุ่มอุตสาหกรรมบริการ อัตราเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันจ่ายปันผลวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เงินปันผลอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้น ครับทั้งหมดนั้นก็คือหุ้นที่จะจ่ายปันผลในเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ถ้าเพื่อนๆชอบหุ้นตัวไหนก็เพื่อนๆก็ไปดูศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปหน้าเม่าสีเขียวจะเลือกสรรหุ้นที่มีผลประกอบการดี มีสัญญาณเป็นบวก และนำมาตีกราฟเทคนิคฝากเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมลงเม่าสีเขียวครับ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆโชคดี พอร์ตสีเขียวทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ